สอบมีอะไรนะท่านของข้างนอก
รับประกันไม่สูงไป
ในการ คัมแบ็กกลับมาประชาธิปัตย์ตรงนี้ คาดหวังยังไงว่าพรรคจะกลับมายังไง
ครับก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมา สู่ พรรคเริ่มต้นชีวิตทางการเมืองของผม ผมยังไงก็เป็นหนึ่งคนที่เชื่อในศักยภาพของประเทศมาตลอด เชื่อมาตลอดว่าชีวิตคนไทยต้องดีขึ้นได้นะครับแต่ก็ตระหนักว่า จะเป็นไปได้ทั้งหมดนี้เนี่ย การเมืองต้องดีขึ้นนะเพราะปัญหาใหญ่ๆเนี่ย ต้องแก้ด้วยการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีสัญญาณชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์ ต้องการที่จะ กลับมา เป็นการเมืองที่ดีที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ นะครับผมก็คนหนึ่งที่พร้อมที่จะกลับมามีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งคนอย่างผม แม้แต่ รุ่นน้องอย่างสกลธีหรือคนอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่เรามีนะครับก็คือเรามีประสบการณ์ แต่เราก็ตระหนักนะครับว่า สิ่งที่เราขาดเนี่ยก็คือพลังของคนรุ่นใหม่ความรู้ของคนรุ่นใหม่นะฮะโดยเฉพาะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็เลยตั้งใจนะครับว่าการกลับมาของเรา ครั้งนี้เนี่ยคือกลับมาเพื่อที่จะผนึกกำลัง กับคนรุ่นใหม่ๆเลือดใหม่ๆที่จะเข้ามา ในพรรคนะครับในการที่จะขับเคลื่อน พรรคให้สามารถที่จะแก้ปัญหาของประเทศได้ตามความคาดหวังของประชาชนความตั้งใจของพวกเราทุกคน
ตรงนี้เราได้คนรุ่นใหม่มาร่วมเสริมทีมเยอะไหมคะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็จะเห็นนะครับว่า จากโครงสร้างทีมบริหารที่คิดกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่กับทางสมาชิกที่จะลงคะแนนกันแต่ทางโครงสร้างทีมบริหารที่เราคิด
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมที่ พรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณผู้ชมวันนี้ มีการประชุม ใหญ่วิสามัญนะคะวาระสำคัญคือการเลือก หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งขณะนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เมื่อวานมีการโพสต์ Facebook ค่ะประกาศว่าจะขออาสากลับมารับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะลูกพระแม่ธรณีอีกครั้งหนึ่ง
ครับจากไหนเอ่ย
จากราชภัฏสุราษฎร์ค่ะจากราชภัฏสุราษฎร์
ฮะสุราษฎร์ราชภัฏสุราษฎร์นะ ครับ ครับ ครับครับ ทางไหนเนี่ยไปทางไหน ครับ เอาฝน ครับดีครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผมได้โอเคมา เดี๋ยวนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวขอไปลงทะเบียนก่อนนะครับ <laughs> ขอไปลงทะเบียน
อาจารย์คะพอหลังเสร็จเนี่ยอาจารย์คาดว่าจะแล้วเสร็จกี่โมงคะจะ
ต้องถามผู้จัดครับต้องถามผู้จัดผม
ที่มีการคาดการณ์กันไว้แล้ว
ครับ ว่าช่วงเวลา ระวังระวังระวังน้องระวังขอบคุณมาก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  ขอบคุณครับ อยู่จากไหนเนี่ย โบราณครับโบราณโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก พี่หอ
อาจารย์ให้ความรู้สึกที่ได้กลับมาประชาธิปัตย์อีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ต้องถามความรู้สึกว่ากลับมารอบนี้
ใจไม่เคยไปไหนนี่ครับ
ใจยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์ก็คือชัดเจนแล้วว่า คุณชัยมุเป็นเลขาธิการพรรคใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าใจไม่เคยไปไหนนี่ก็คือที่ผ่านมาก็
ครับ
ติดตามแล้วก็
ผมครับ
ดูพรรคประชาธิปัตย์อยู่ห่างๆตลอดใช่ไหมคะ รอบนี้
เอายังไงนะระวัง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  ขออนุญาต ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอดู
กกต.ทำไมกกต.อยู่ห่างจังเลย
เดี๋ยวจะไม่เป็นกลางเดี๋ยวจะไม่เป็นกลางเดี๋ยวจะไม่เป็นกลาง
แค่มารู้จัก
เร็วขนาดนี้เหรอ
เกินเกิน
เกินน่ะ
เกินเกินเกิน
รอบนี้เราจัดการเลือกตั้งแบบใหม่ ให้บัตรหมดหลายครั้งครับ
ใช่ใช่แต่ว่ารอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงไหม
ประมาณ 40 45 ถึง45
40
นาที
คนลงคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่
สี่ตอนนี้ 400
400
ตอนนี้ต้องเช็คองค์ประชุม
ประมาณเอาว่า
ประมาณ400 ประมาณ
300 300
ใช้ว่า400
เปล่าสื่อเขาอยากรู้ ผมก็เลยถามให้ผมเลยถามให้
400
นี่ไงนี่อะไรสัมภาษณ์คุณวิรัตไปเลยนั่นน่ะ
เย็น
ทำให้ว่ากลับมาด้วยความคาดหวังนะคะ เดี๋ยวท่านขออนุญาตดูจากที่นั่งก่อนดูที่นั่งท่านก่อน
ครับ จำมือหน่อยนึง
ยัง
ไกลกว่าหน้าเลยครับอดีตสส ข้างหลังเราเหมือนกันนะ ไม่ผมอดีตหัวหน้าพรรคอ๋อ คุณรองเนี่ยครับ ตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เลย
สสตรงนี้เป็นท่านชวนท่านบัญญัติท่านจุลินทร์
ข้างหน้าคือกรรมการ
กรรมการบริหารค่ะ
แต่ว่านี่แยกสี
แยกสี กรรมการ
ไม่สส
สสสีฟ้า
แล้วก็กรรมการ
สีชมพูสีเหลืองโดยเริ่มโดยอดีตหัวหน้าอดีตรัฐมนตรี
นี่
อดีตสส แล้วก็สาขาแล้วก็ตัวแทนจังหวัด สีเหลือง ท่านจะเป็นแถวแรกที่ไปรับบัตรคือสีเหลือง ท่านจะไปรับบัตร โต๊ะที่2ตลอด7รอบ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะของ ทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการเริ่มต้นขึ้นนะคะในช่วงเวลา 9:30 น.โดยประมาณค่ะซึ่ง ขณะนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินทางมาถึงที่ประชุมแล้วนะคะก็เดินดูตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ทักทายกับสมาชิกพรรคที่จะมา ร่วม ประชุมในวันนี้นะคะ นี่ค่ะมีการยกป้ายสนับสนุนนะคะคุณผู้ชมขอสนับสนุนท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
เอาเลย
ต้องให้ได้นะครับ เพื่อนำพาประเทศชาตินี้ก่อนประเทศชาติที่จะล่มจม
ขอไปอีกทีครับพี่ องค์ประชุมจะต้อง
นี่ใช่ไหม
พี่กิติศักดิ์ พี่กิติศักดิ์ยกป้ายสูงหน่อย
ไม่ไหวแล้วไม่สู้แล้ว
off limit แล้วมึง
อ่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นบรรยากาศนะคะมีการทักทายกับคุณราเมศ รัตนชเวงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ สวมกอดกับทางในส่วนของสมาชิกพรรคนะคะก็เป็นที่แน่ชัดนะคะคุณผู้ชมว่าในวันนี้จะมีสมาชิกนะคะเสนอคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่งเป็นหัวหน้าพรรค
คือทุกท่านจะต้องมานั่ง
ประชาธิปัตย์นะคะก็จะมีทีมงานด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ที่มีการโพสต์ภาพผ่าน Facebook เมื่อวานนี้ก็คาดว่าจะเป็น บุคคลที่จะมานั่งในตำแหน่งต่างๆของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณผู้ชมอาทิ เดี๋ยว ไล่เรียงกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมก็มีการ รายงานกันออกมาเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีคุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วยังมีคุณกรณ์จาติกวณิชที่วันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็มีชื่อว่าอาจจะนั่งรองหัวหน้าพรรคด้วยมีชื่อของคุณชัยวุฒิวรรณวัฒน์นะคะคุณสกลทีพัทยากุลคุณสงกรานต์จิตสุทธิภากรคุณชัยชนะเดชเดโชคุณกรดีเลียวไพโรจน์คุณจุรีนุ่มแก้วแล้วก็คุณกรณ์จาติกวณิชซึ่งรายชื่อทั้งหมดที่ดิฉันได้พูดไปเนี่ยนะคุณผู้ชมคาดว่าเดี๋ยวจะมีการ เลือกให้เป็นรองหัวหน้าพรรคนั่นเองนะคะ รวมไปถึงร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองด้วยที่เคย สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพในนามของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
จะต้อง ทีมจะต้องประกอบ ใช่ แล้วก็จะต้องเป็นทีมประกอบด้วยกรรมการ5 คนกรรมการชุดใหม่ จะต้องมา 11 ต้องมาจากหลากหลาย เพราะฉะนั้นต้องไปดูและต้องมีประชากรด้วย ก็ต้องไปที่ประชุม จะใช้ห้องนี้ตรงนี้ ก็ต้องไป ต้นแบบมาจาก หัวหน้าเห็นไหมเนี่ย โอ้ไปคุยเสื้อมา คุยเสื้อมาค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแต่ว่า สังเกตการ
เป็น voter
เป็น voter ก็ต้องเป็นตัวแทน
ไม่เพราะว่าเขาไม่บอกส่งมา5 คน
อ๋อไม่เป็นสมาชิกที่สาขาส่งมา ต้องใช้ว่าสมาชิกพรรคที่สาขา
ส่งมาซึ่งเป็นองค์ประชุมแต่ไม่ถือเป็นตัวแทนจังหวัด
เรามีระเบียบ ซึ่ง ไม่ใช่ เพราะว่ากรรมการเรามีมติให้โอกาสที่เป็นสาขาและสมาชิกสามารถไปคัดมาไม่เกิน
สามารถนำมาได้ สี่คน
3 บวก 1ไม่เกิน4เรามีระเบียบเรามีกรรมการออก อันนี้แหละที่ทำถูกต้อง
ท่านอภิสิทธิ์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับจำได้เดี๋ยว
มินบุรีเหมือนเดิมเดี๋ยว
ท่านเป็นนายกท่านได้ชอบพระ
เดี๋ยว
อ๋อ
แรกเลยท่านเป็นพลังแผ่นดินที่สำคัญมากนะคะ ให้กำลังใจ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นบรรยากาศนะคะตอนนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ได้เดินทักทายนะคะในส่วนของสมาชิกพรรคแล้วก็ voter ด้วยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ กฎระเบียบนะคะที่จะมีการ เลือกหัวหน้าพรรคในวันนี้นอกจากหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังจะมีตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคในตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญด้วยนะคะคุณผู้ชมที่จะต้องมีการ เลือกใหม่นะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะหัวหน้าพรรคคนเก่าก็มีการประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคนะคะแล้วก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคอะค่ะคุณผู้ชมขออภัยค่ะลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะคะคุณผู้ชมเนื่องด้วย ปัญหาสุขภาพนะคะ
ระวังกล้องครับสวัสดีครับ
ผมถามแล้วยังเหลือบุญอยู่ไหมครับ
ก็
สวัสดีครับผม บุญเคยมากนะตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วบุญน้อย
สวัสดีครับท่านไม่ได้เจอหลายปีจากหาดใหญ่จำได้
อยู่ในห้องประชุมที่อภิสิทธิ์มาแล้วตอนนี้ เข้ามาในห้องเลย มีจิ้มจิ้มไปนิดหน่อย
อาจารย์ลดลงกี่กิโลคะเนี่ย
5 โลครับ
ภายในกี่เดือนนะยังเพราะตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ผอม
ฮะ ฮะไม่ทราบเหมือนกันครับมันลดโดยอัตโนมัติ
แล้วอาจารย์ยังคีโตอยู่ไหม
ฟ้าเปิดฟ้าเปิดฟ้าเปิด กว่าจะได้เจอ
ที่จีน
จอดรถ
อ้าว
สารซีอ่ะ
นี่หนูจะไปธันวาเนี่ย
สนุกของสารซี
นึกว่าสมาชิกใส่เสื้ออย่างนี้
อาจารย์ยืนนิ่งๆขอภาพนิ่งหน่อยสมาชิกพรรค
ใส่ปีละครั้ง
ใส่ปีละครั้งครั้งที่เลือกเหมือนเสื้อพี่อ้อเวลาไป ภูมิใจไทยก็ใส่สีน้ำเงินก็มีทุกสีอ่ะ ขอภาพนิ่งหน่อย
นะครับก็ระหว่างเดินทักทายนะฮะสมาชิกพรรคนะครับแล้วก็สำรวจที่นั่งนะฮะในการประชุมใหญ่ ภาพให้สื่อมวลชนเก็บภาพนิดนึง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างรายการประชุมในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลา 9:30 น.นะคะก็คาดว่าเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเนี่ยค่ะได้มีการเก็บภาพบรรยากาศกันในช่วงต้นนะคะคุณผู้ชมและเดี๋ยวหลังจากนั้นไม่เกิน 12 นาฬิกาเนี่ยน่าจะได้ทราบแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับผลการเลือกหัวหน้าพรรคในวันนี้ซึ่งก็คาดว่าจะไม่พลิกโผนะคะคุณผู้ชม
หัวหน้าครับ
ครับ
อาจารย์ประกอบอาจารย์ประกอบ ประกอบไพศาล
1 2 3 1 2 3ค่ะเยี่ยมค่ะท่าน
โอเคครับ
พี่ตุ๋ยไปอยู่ไหนมาไม่เจอพี่ตุ๋ยเหรออยู่บ้านค่ะแล้วก็นั่งดูซีรีส์จีน
อาจารย์
ฮัลโหลอาจารย์ก็มา
ได้
มันต้องอย่างนี้
นี่เขาเพิ่งไปเจอคุณชายมา
เป็นกำลังใจ ใช่จริงๆน่ารัก กินข้าวเสร็จนะกินข้าวเสร็จจะขึ้นมาบนรถบอก ขออนุญาตแนะนำนิวเจนที่มาเป็นพิธีกรน้องภู
เป็นสมาชิกอายุ
24กุมภาอายุ
เป็นสมาชิกยัง
ไปแล้วไป
แสดงความยินดีกับคุณอภิสิทธิ์ล่วงหน้าด้วยนะคะ
ขออนุญาตเซลฟี่หน่อย
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้หนูเรียนค่ะหนูเรียนกับท่านด้วยค่ะ
ที่ไหน
มอนอตกรุงเทพค่ะ
อ๋อโอเค อยู่ที่นอตนะโอเค นี่
คนเก่าแม่งหน่วยทั่ว เจอคนนี้แม่งเจอตบอีกเป็น3 รอบ ดีมาก
แต่ที่แกได้เป็นแต่ก็ไม่รู้ว่า
ได้
อะไรนะคืออยากให้แกเป็นรัฐมนตรีแหละ
เรายังไม่อิสระ หยุดเดิน ต้องหาอะไรมาอ่านแล้ว ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะในส่วนของสมาชิกพรรคนะคะแล้วก็ ผู้บริหารของพรรคเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เริ่มทยอยเดินทางกันเข้ามาแล้วนะคะก็คาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากที่มีการประชุมใหญ่เสร็จสิ้นได้ กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการกล่าววิสัยทัศน์ด้วยนะคะโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็จะเป็นการกล่าววิสัยทัศน์ กรณีที่จะ นำพาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปสู่พรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่แล้วก็คาดว่าจะมีการใช้เวทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมในการ ประกาศทิศทางการฟื้นฟูพรรคทั้งเชิงนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครั้งถัดไปด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็คาดว่าจะมีการเลือกตั้งในช่วงประมาณต้นปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งการวางทีมผู้บริหารพรรคชุดใหม่นี้นะคะคุณผู้ชมก็ จะมีการผสมผสานบุคคลนะคะระหว่างบุคลากรรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะคะให้สอดคล้องกับการสร้างภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะในยุคที่คุณอภิสิทธิ์จะ คัมแบ็กนั่นก็คือประชาธิปัตย์ยุคปรับตัวสอดคล้องกับการเมืองยุคใหม่ภายใต้แนวทางการฟื้นศรัทธาคืนความเชื่อมั่นพรรคเก่าแก่ที่สุดของไทยนั่นเองค่ะ รายชื่อเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งมีแนวโน้มสูงที่จะมีการเลือกนายชัยวุฒิบรรณวัฒน์อดีตรองหัวหน้าพรรคเข้ามานั่งในตำแหน่งด้วยนะคะเนื่องจากเป็นบุคคลที่ พรรคเนี่ยก็มีความไว้วางใจแล้วก็สนิทสนมกันมานานเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ที่หันหลังอยู่นี้ก็คือคุณสกลทีพัทยกุลนะคะอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะให้นั่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อดูแลในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนายสงกรานต์จิตสุทธิภาครอดีตสสนครสวรรค์ก็จะดูแลในพื้นที่ภาคเหนือนายสาธิตปิตุเตชะอดีตรองหัวหน้าพรรค ภาคกลางก็จะดำรงตำแหน่งเดิมนะคะคุณผู้ชมในการที่จะเป็นรองหัวหน้าพรรคนะคะเพื่อที่จะดูแลในส่วนของภาคกลางนายชัยชนะเดชเดโชก็จะนั่งรองหัวหน้าพรรคเช่นกันคาดว่านะคะเพื่อดูแลในพื้นที่ในส่วนของภาคใต้อีกสมัยหนึ่งนายกรจติกวณิชนะคะคุณผู้ชมก็จะนั่งในส่วนของ รองหัวหน้าพรรคนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีนายจุรีนุ่มแก้วค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่จะมา สร้างภาพลักษณ์ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณผู้ชมให้ สอดคล้องกับเรื่องของประชาธิปัตย์ยุคใหม่นะคะคุณผู้ชมก็จะมานั่งรองหัวหน้าพรรคในส่วนของ ที่จะต้องดูเรื่องของ ภารกิจนะคะ แล้วก็มีรายชื่อของร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองด้วยค่ะคุณผู้ชมบุตรชายของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองจะรับตำแหน่งโฆษกพรรคเพื่อขับเคลื่อนเรื่องของการสื่อสารเชิงรุกนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันเรียกว่าจัดพรรคใหม่กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ก็ทักทายในส่วนของสมาชิกพรรคนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ voter ต่างๆที่จะมา โหวต เลือกกรรมการบริหารพรรคในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ก็มีสมาชิกอะค่ะคุณผู้ชมต่างเข้ามาทักทายทางคุณอภิสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีการบอกเล่าอะค่ะคุณผู้ชมถึงความประทับใจหรือว่าความทรงจำดีๆที่มีกับคุณอภิสิทธิ์นะคะในช่วงที่ผ่านมาที่เคยดำรงตำแหน่งเป็น อดีตหัวหน้าพรรคนะคะอดีตรองนายกขออภัยค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ไปเจอกัน
เป็นอะไรใน ไม่ทราบ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงต้นนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่เริ่มการประชุมนะคะก็จะเริ่มกันในช่วงเวลา 9:30 น.ซึ่งตอนนี้ในส่วนของสส ของพรรคสมาชิกพรรคก็เริ่มทยอยกันเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวอย่างไรมีความคืบหน้านะคะเริ่มมีการประชุมกันแล้วนะคะในช่วงเวลา 9:30 น.เดี๋ยวเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบรรยากาศนะคะคุณผู้ชม ยังไงช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ